สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องการหว่านข้าว ในช่วงเดือนกันยาเนี่ย หรือไปปลายกันยาเนี่ยว่าจะทันไหมครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายคน ถามมา ซึ่งผมก็ได้ให้คำตอบไปว่าบางทีมันก็ไม่ทันนะครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายเหตุผล แล้วก็ วิเคราะห์ดูว่าทำไมช่วงเดือนกันยาเนี่ย หว่านข้าวช่วงนี้ทำไมมันถึงเสี่ยง ซึ่งปกติ ถ้าเป็นข้าวนาปีนี่มันก็ไม่ทันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงกันยาเนี่ย มันก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วในช่วงพฤศจิกก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วข้าวก็จะตั้งตัวไม่ทัน ถ้าเป็นช่วงสิงหาเนี่ยยังทันอยู่นะครับ ในช่วงต้นสิงหา ทีนี้ถ้าเป็นข้าวนาปลัง มันจะทันไหม ซึ่งช่วงกันยาตุลาเนี่ยมันจะเริ่มเข้า ฤดูหนาวแล้ว ซึ่งมีความเสี่ยงมากในการหว่านข้าว ที่จะไปออกในช่วงฤดูหนาว ซึ่งบางคนก็ทำได้นะครับ ผมเห็นหลายคนแต่ว่า ต้องดูในสภาพภูมิอากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมในที่นั้นๆด้วยว่า อากาศพวกอากาศแต่ละที่มันหนาวไม่เหมือนกัน ก็อาจจะอากาศหนาวไม่เยอะ อุณหภูมิพอดี หรือหนาวไม่นาน ก็อาจจะทำได้ แต่บางคนนี่ก็ทำได้นะครับ3 ปีเขาบอกว่าได้เป็นเกวียนเลยไร่หนึ่งเป็นกข41แต่ก็ต้องดูทุกอย่างประกอบ ปัจจัยหลายอย่างด้วย ถ้าว่าในพื้นที่ของท่านมีคนทำแล้ว ได้ อันนี้ก็น่าจะลองเสี่ยงดู แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าหว่านช่วงเดือนกันยาเนี่ยยังไงก็เสี่ยงครับ เสี่ยง ทั้งน้ำท่วม ในช่วงที่จะหว่านนี่ก็น้ำมาละ และในช่วงที่จะออก รวง ออกดอกเนี่ยก็จะไปกระทบหนาว และผลผลิตนี่ ลดลงแน่นอนครับ เสี่ยงถึงกับบางคนก็ขาดทุน อันนี้เพราะช่วงนี้ราคาปุ๋ยราคาข้าวมันไม่ได้ ผมก็ว่าไม่น่าจะทำ แต่ท่านอยากจะทำผมก็หาข้อมูลมาให้ครับวันนี้ มันก็จะมีพันธุ์ข้าว ที่เหมาะสมกับฤดูหนาว ถ้าเป็นกข41พวงเนี่ย มันจะทนได้ในสภาพอากาศอุณหภูมิที่ 18 องศา ถ้าเป็นกข85กับพวกกข57เนี่ย 2,000 นี้มันทนหนาว พอสมควรอยู่ในสภาพอากาศที่อุณหภูมิที่ 14 องศา แต่ถามว่าถ้ามันออกนานเนี่ย ถ้ามันหนาวนานเนี่ยมันก็กระทบเหมือนกัน ผลผลิตลดลงแน่นอน แล้วก็มีหลายพันธุ์นะครับ พวกจัดดิน บางคนเขาก็ว่าทำได้ พวกกข31 ปัญหาหลักๆคือ ถ้าไปกระทบหนาวเนี่ยในช่วงอากาศหนาวเนี่ยข้าวมันจะไม่ค่อยกินปุ๋ย โดย จะมันแสดงอาการแพ้หนาวเนี่ย ภายในระยะเวลา 3 วันนะฮะ ลักษณะของการข้าวแพ้หนาวเนี่ย จะดูออกที่ใบมันจะเริ่มเหลืองออกส้มๆคล้ายๆพวกการเชื้อราแบคทีเรียเงี้ย หากข้าวยังเล็กอยู่มันจะทำให้ข้าวมันต้นแคะแกรนแล้วอายุการเก็บเกี่ยวนี่มันต้องยาวนานแน่นอนครับเพราะว่ามันครบหนาว ซึ่งระยะข้าวเล็กนี่ก็เกษตรกรนี่ผมว่าก็ว่าไม่น่าจะเป็นห่วงสักเท่าไหร่ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือในช่วงระยะที่ข้าวกำลังผลิดอกออกรวง หรือเรียกว่าช่วงกลัดหางปะทูนี่ครับ ซึ่งในช่วงนี้หากอากาศหนาวเย็นนานเนี่ยจะทำให้ข้าวที่กำลังโผล่เนี่ย ไม่ยอมโผล่หากโผล่มาก็โผล่ได้แค่ครึ่งรวง ทำให้ครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในกาบใบ ระยะเวลาการออกดอกเนี่ยทำให้ผสมเกสรไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เมล็ดลีบ ผลผลิตนี่ลดลงแน่นอนหายไปเกือบครึ่งหรือบางท่านก็อาจจะไม่ได้ผลผลิตเลย ก็นี่ก็คือความเสี่ยง ในช่วงอากาศหนาวทั้งข้าวไม่กินปุ๋ย ทั้งทุกอย่าง ถ้าท่านจะทำจริงๆอ่ะให้นับอายุข้าว ว่ามันจะไปออกช่วงไหน ถ้าเป็นข้าวกข57พวกนี้อาจจะมีอายุระยะเวลา105 วัน ถ้า105 วันนี้ก็จะออกดอกประมาณ ถ้าพวกอายุข้าว100 วัน ออกดอกประมาณ60 ถึง 70 วันประมาณนี้ท่านก็คำนวณเอานะครับ ถ้าเป็นพันธุ์ข้าวที่อายุ120 วันนี่ก็ออกดอกออกรวงประมาณอายุ 80 ถึง 85 วันนี้อาจจะคลาดเคลื่อนได้เพราะว่าอากาศมันเย็นมันหนาวแล้วก็ สภาพดินสภาพแวดล้อมต่างๆ อันนี้ก็ได้หาข้อมูลมาแล้วก็ประสบการณ์ครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยทำในช่วงนี้ ก็เคยทำอยู่นะครับช่วงหนึ่งแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ผลผลิตก็เลยไม่อยากแนะนำ ก็หวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อ